บนยอดทุ่งเขาหลวง วิวทิวทัศน์สวยงาม คุ้มค่าแก่การปีนขึ้นมาบนยอดเขาหลวง ก็ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ แต่ถ้าจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้เห็นพื้นที่ข้างล่าง ปรากฏว่า น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างมากค่ะ ถ้าดูจากบนยอดเขาหลวงมานะคะ สุโขทัยน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีพายุฝนบัวลอยเข้ามานะคะ แต่ก็ยังทำให้วิวทิวทัศน์บนทุ่งเขาหลวงก็ยังคงงดงามอยู่ สมคำเล่าลือ อันนี้เป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตก เราได้เห็นหมอกก่อนที่พระอาทิตย์จะตกนะคะ แต่เราไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกเลย เพราะว่ากลุ่มหมอกนั้นเป็นกลุ่มฝนค่ะ ที่มาบดบังพระอาทิตย์ตกหมด แต่ก็ได้ภาพบรรยากาศทิวทัศน์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุ่งเขาหลวงค่ะ